ก็รู้สึกดีใจนะครับ ขอบคุณมากมาก FC หรือว่าลูกค้าที่ว่าอุดหนุนนะอุดหนุนสบู่ของพี่ดำนะครับพี่ดำฝากด้วยนะครับพี่ดำจะผลิตสินค้าออกเรื่อยๆนะครับเวลาว่างๆก็เต้นบ้าง ก็รู้สึกดีใจนะครับคืออะไรที่แปลกใหม่แบบว่าคอนเทนต์ไม่ว่าอะไรคือพี่ของพี่ดำก็ไม่ค่อย คือไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเหมือนชาวบ้านก็เวลาทำความคิดอะไรคือเราเอาคือเกี่ยวกับในร้านไม่ว่าเรื่องอะไรนะครับเวลาพี่ดำเวลาว่างๆก็เต้นบ้างคือโปรโมทสินค้าของตัวเองครับผม
อืม อืมแล้วลูกค้าที่เขาซื้อไปแล้วอะมี feedback กลับมาว่ายังไงบ้างไหมคะ
วันนี้ครับคือยังไม่ได้การตอบรับอะไรเลย
อ๋อ
เพราะว่าพี่ดำ ส่งวันนี้ครับ
อืมโอเคค่ะ งั้นพี่ดำอยากจะฝากบอกอะไรถึงแฟนคลับรวมไปถึงลูกค้าหน่อยไหมคะ
ก็ขอบคุณมากมากนะครับ ขอบคุณมากมากFC หรือว่าลูกค้าที่ว่าอุดหนุนนะอุดหนุนสบู่ของพี่ดำนะครับพี่ดำฝากด้วยนะครับสบู่แล้วก็มีน้ำหอมด้วยนะครับตัวเลขน้ำหอมของพี่ดำนะครับ
อืม
น้ำหอมจะมีนะครับน้ำหอมด้วยครับ แล้วพี่ดำฝากบอกชาวด้วยนะครับพี่ดำจะผลิตสินค้าออกเรื่อยๆนะครับแปลกใหม่นะครับจะมาคือแนวคิด จะฉีก แนวนะครับจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเท่าไหร่ อย่าว่ากันนะครับเพราะว่าเป็นคนแบบนี้ครับสไตล์ของพี่ดำเลยนะครับ
พี่ดำแล้วมีดราม่าอะไรสวนกลับมาที่เราบ้างไหม ตอนเนี้ย
ก็มีดำไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะว่าแรกๆที่ว่า คลิปที่ผมเดินพี่ดังมาคลิปแรกนะครับเปิดตัวของพี่ดำก็เยอะมากครับถูกแต่ก็ไม่ค่อยอะไรครับไม่ค่อยสนใจประมาณดีกว่าครับ
แล้วสบู่อะมีดราม่าไหมคะแบบเอ้ยคิดอะไรแบบกลิ่นอะไรไม่เห็นเข้าใจเลยอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
มีครับมีแต่ว่าคือพ้นผ่านดีกว่าครับเดี๋ยวถ้าเราไปตอบโต้มัน ยากเราครับเอาแบบว่าจบที่ว่าเขามาคอมเมนต์มาเราไม่ได้อะไรครับ
อืม
ได้แต่ว่าขอบคุณมากๆนะครับ กินปลาคือแนวคิดของที่ร้านเลยนะครับพอดีพี่ดำเปิดปลาเผาไว้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ รอบแรกอะผลิตน้ำหอมก่อนน้ำหอมใช่ไหมครับแล้วก็ ลองผลิตสบู่ดูคือจะเป็นปลาที่ขายหน้าร้านเลยครับเป็นกลิ่นมาครับผม
อืมก็คือมีปลาเผาเอ้ยปลานิลเผาปลาทับทิมเผาปลาดุกย่างแล้วก็ปลาซาบะนอร์เวย์
ใช่ครับผม
อันนี้หลายคนสงสัยเนาะแบบหลายคนไม่ได้อ่านรายละเอียดพอเห็นปุ๊บเฮ้ยกลิ่นปลานิลเผากลิ่นมันจะเป็นปลาจริงๆหรือเปล่าคะพี่ดำ
อ๋อไอ้นี้ คือชื่อครับคือผมจะตั้งเป็นชื่อครับสีนี้คือจะออกแนวสีด้วยนะครับ
ค่ะ
แนวสีครับ สีนะครับมีปลาอยู่ข้างในครับ ที่ผมแกะออกมา นี่จะเป็นกลิ่นปลาทับทิมนะครับ แต่ไม่ใช่กลิ่นปลาทับทิมนะครับจะหอมสดชื่นของพี่ดำแนวคิดครับแนวคิด
แนวคิดมันเป็นเหมือนเป็นชื่อเมนูเฉยๆใช่ไหมแบบเป็นชื่อผลิตภัณฑ์
ใช่ครับผม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ